ถ้าฉันร้องเพลงทุกคนต้องชอบกัน
โอ้ยากมากเลยนะคะ
อีแววเมืองสุพรร
เนี่ยนะคะที่ เอฟ ซีขอนะคะ
ณ อีแววเมืองสุพรร
เพราะมาก
ณ ชื่อเสียงของฉันดังระเบือไกล
โอ้ยนะคะใช่
ใครๆเขาก็เจอก็จ้างไม่เคยเว้นว่างใครจ้างฉันก็ไป
น่ารักมาก
งานบุญงานบวชงานแต่งเลื่อนยศตำแหน่งหรือว่าขึ้นบ้านใหม่ ไม่เคยไม่เคยคงขัดถ้าใครให้อัดพันสองพันฉันก็ไป
อ่าเสียงดีน่ารักด้วยใช่ค่ะ
อีแวว ลูกสาวตาแว
เป็นแดง
ค่าตัวไม่แพ้ ฉันก็จ้างได้ แต่งานบวชหน้าไกลๆถ้าจ้างฉันไปรับรองว่าไม่ขาดทุน
ค่ะค่ะเราต้องสนับสนุนเด็กนะคะศิลปินลูกทุ่ง อ่า ใช่จะตามพี่ต้นข้าวทุกงานนะคะ โอ้น่ารักมากนะคะอีเวลเมียงสุพรรณนะคะ
อีแววเมืองสุพรร
เมืองสุพ รรณ
ณอีแววเมืองสุพรรณ ชื่อเสียงของฉันดังระเบิดไกล ใครๆเขาก็เชิญก็จ้างไม่เคยเว้นว่างใครจ้างฉันก็ไป
น่ารักมาก
งานบุญงานบวชงานแต่งเลื่อนยศตำแหน่งหรือว่าขึ้นบ้านใหม่ ไม่เคยไม่เคยต้องขัดถ้าใครให้อัดพันสองพันฉันก็ไป อีแววลูกสาวตาแววค่าตัวไม่แพ้ ฉันก็จ้างได้
เพราะมากนะคะ
แต่งานบวชหน้าไกลๆถ้าจ้างฉันไปรับรองว่าไม่ขาดทุน
อ่า ใช่น่ารักมากเก่งมากเลยเยี่ยมเลยลูกนะคะ อ่า น่ารักมาก น่ารักจริงๆนะคะเดี๋ยวย่าไปหาที่อันนี้ก่อนนะคะค่ะพี่สาวรักน้องๆค่ะใช่ค่ะ น้องทีไปนะคะ โอ้ยนะ น่ารักมากจ้ะใช่ค่ะ ค่ะ <laughs>
หาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันที่หน้าเก้าอี้ฉัน
อยากไปหาดิ
บอก ผู้ชายรอ พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งดูที แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ไปสิ เสียบทุกไปตั้งหลายหนและเสียบเงินเสียบเงินตั้งห้าหกที ตั้งใจและตื่นตอนตีสี่แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง ตีห้าไปถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องวันฉันดี
เออวันนี้น้องร้องที่ห้างห้างบีสแควร์นครสวรรค์ค่ะ ตอนนี้น้องเบสก็มาเปิดหมวกอยู่
ผู้ชายอะไรน่าหยิ่ง
อยู่ชั้นเดียวกันเลยค่ะชั้นใต้ดินบีสแควร์นะคะ
กระซิงกระซิก น่ารักน่า
พ่อแม่แม่ท่านใด
ที
สะดวก
เสียงก็ลอซอ
มาได้นะคะตอนนี้น้องเบส
ทำสนอมากมีฝันว่าคิดอยู่ว่างๆหากถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บมุกหมับหนุบหนับเขาจับเขาจี ตั้งใจและตื่นมาเสียนี่ แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง ตีห้าไปถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องวันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิ่งกระซิงกระซิกน่ารักน่าดี เสียงก็ลอซอ ทำสนองมากมีฝันว่าคิดอยู่ว่างๆหากถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิด หยุดลงปั๊บปุกหมับหนึบหนับ เขาจับเขาจี ตั้งใจและตื่นมาเสียนี่ แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ห้องคนแก่เก่าแล้วลูกนะ เฮ้ยแบ่งกันแล้วไง อันนี้เล็กแล้ว เผา เผา
แม่คุณปานดาราโกแต่งตัวงานแม่คุณปานดาราโกสิบ่ฮู้มาโชว์คือคักแท้น้องอายสร้างบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวสร้างบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวกางเกงในสี